สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานเพชรพระอุมานะคะ ฐานของเราก็ง่าย ๆ ค่ะ ก็แค่ให้นักเรียนเนี่ยเอาน้ำจากในถังนะคะ โดยใช้อุปกรณ์ที่มีในตัวนะคะ ไม่เอาขันนะ อย่างเช่นหมวกรองเท้าใช้ได้หมดเลยนะคะ ที่อยู่ในตัวของเรานะคะ แล้วเราก็จะมีเพชรพระอุมาอยู่ในนี้นะคะ เพชรของเราก็จะคือ นี่นะคะ ใส่ไว้ให้ตรงนี้นะคะ นักเรียนก็ เอาน้ำใส่เข้าไปตรงนี้นะคะ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ เพราะว่า มันมีอุปสรรคมากมายเลยนะคะ กว่าที่เราจะได้เพชรนะคะ อะไรที่มันได้มาง่าย ๆ เราจะไม่ค่อยภูมิใจนะคะ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันเอามือปิดไว้นะคะ ให้สมาชิกคนอื่นปิดไว้นะคะ แล้วก็สมาชิกบางคนเนี่ยต้องเอาน้ำมาใส่นะคะ เอาจนให้เพชรพามาขึ้นมาลอยนะคะ ถือว่าจบเกมค่ะ นี่คือไม้พลองหรือซุง ไม่งามไม่งามหรือซุง
เดี๋ยวเราจะไปฐาน
ไปเลยไปเลย ได้ไหม เยี่ยม เมื่อคืนสวยมากเลยนะ สอนอะไร ทำไม
เซลผมจริงๆ
เดี๋ยวก่อน เออ
นี่หมูยัง พานาลาย พานาลายอันนี้ โอเคอันนี้ผ่านหมดแต่ว่าสามอัน
โหทำไมล่มจ่อ
เรียบอาวุธ ตามระเบียบพัก
แถวตรง นั่ง
ใครที่ใส่เสื้อแขนยาวถอดกองไว้ด้วยนะลูก
เอาฟัง
มีฝนตกด้วย ฟังหลัง
ฐานนี้นะคะฐานนี้ชื่อฐานว่าเพชรพระอุมานะคะฐานของเรานะคะเราจะ ดูความสามัคคีของนักเรียนนะคะของแต่ละหมู่นะความสามัคคีความซื่อสัตย์นะคะฐานของเรานะคะมีอยู่ว่าให้นักเรียนเนี่ยใช้อุปกรณ์ที่อยู่ในร่างกายของนักเรียนนะคะช่วยกันตักน้ำใส่ลงไปในท่อนะคะตักน้ำใส่ลงไปในท่อให้เพชรมันลอยขึ้นมาเพราะในท่อทุกท่อจะมีเพชรอยู่
จำกัด จำจัดใน
ในท่อทุกท่อจะมีเพชรอยู่นะคะ อุปสรรคการที่เราจะได้ของดีของงามเนี่ยมันไม่ได้ใช่จะได้มาง่ายๆมันมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายโอ้เห็นรูไหมเห็น ไปเลยไปเข้าแถว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ไป
เอาไปทำอะไรมาเปียกหมด
ใครทำหนูอะลูก
เดือนทำค่ะไม่ใช่คุยอยู่ตรงนี้
ไหนใครไม่เปียกบ้าง
ผมครับ
ไป
ผมไม่เหลือครับ
ผมไม่เหลือเหรอ ไป